น้องอินขาตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
โอ้ย น้องเยี่ยม
อยู่อำเภอนางรองค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์
เราง่วงมากเลยตอนนี้ เราไปวัดอะไรมาคะ
โอ้
วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณค่ะ
ว้า เจ๊เย็บปุ
ตอนนี้เราอยู่โรงแรม เอกลดาใช่ไหม
เย็บ
หนูได้อะไรมาคะ
กับใหญ่
ได้กำไลมีชื่ออะไรคะ มีชื่อ
คูณ
คูณ คูณก็คือหลวงพ่อคูณนั่นเอง
ไม่คูณคือบวกลบคูณหาร
ก็คือว่าบวกกับลบหารจะไม่เก่ง จะเก่งคูณอย่างเดียว
<laughs>
วันนี้ต้องราตรีสวัสดิ์นะคะ
ไม่
บ๊ายบาย
วันพรุ่งนี้ไป อะไรพนมรุ้งแล้วก็ไปอะไรนะ แล้วก็ไปเล่นน้ำ
ที่พักที่ตำบลคูเมือง
ไปอีกทีนึงอ่ะ
แล้วเจอกันนะคะ ที่นี่ก็มีค่ะสระว่ายน้ำแต่ว่า
ปรับปรุง
ปรับปรุงค่ะก็เลยไม่ได้เล่น
ด้วย
บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ค่ะ เอาน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้เราพักที่ห้อง 107 ค่ะ ที่นี่คือ Hori Hotel อยู่ตำบลคูเมืองค่ะ มีโคมไฟค่ะ มีหัวเตียง เตียงนอนนุ่มๆ มีโซฟาค่ะ มีโคมไฟ มี รองเท้า ห้องละ2คู่ ตู้เย็นค่ะ มีขนมด้วยนะคะ มียูโรไป2ซองค่ะ กินไปแล้ว ก็มีขนมค่ะ เมนูอาหาร สามารถสั่งได้ พี่เขามีร้านขนมอยู่ข้างหน้าด้วยค่ะ สามารถไปซื้อได้ค่ะ มีข้างในนะคะ ค่ะ มีพรม มีพรม พรมนิ่มมากค่ะ มีผ้าขนหนู มาตรฐานก็ห้องละ2มีที่ใส่ตะกร้าใส่ผ้าค่ะ ห้องน้ำ ค่ะที่นี่ ประทับใจมากค่ะ มาดูค่ะ เดี๋ยวนะคะ ปิด นี่ไฟเปิดปิดได้ด้วยค่ะ ลูกสาวบอก ปิดเปิด ก็ด้านหลังไปดูด้านหลังกันค่ะ เปิดประตู ว้าว นี่ค่ะ มีรองเท้าแตะ มีฝักบัวอาบน้ำค่ะ อันนี้ก็สามารถเล่นน้ำได้ด้วย มีที่นั่ง เปิดไฟได้ นี่ค่ะ ว้าว ว้าว กว้างมาก
แสงมันสวยนะเขาทำไฟสวยดิ สถาปนิกเนี่ยเลย set up อะ แสงไฟมันแบบถ่ายออกมาแล้วดูดี
โอเคเลยนะที่เนี่ย มันเป็นอันนั้นใหม่ นอนสองห้องนี้จ้า106 107เอามาทำไมเยอะแยะ เอามาทำไมเยอะแยะก่อน
ป๊าเล่นกับหนูไง โอ๊ยหนาว
แต่เช้าเลยหนาวเลย
หนาว หนาว ลึกมาก
ไม่ลงได้ไหม
ไปใส่แขนดิ
มันหนาว
ไปใส่
ต้องตักเหตุได้ไหม
ไม่ได้ เอามาใส่แขนเดี๋ยวนี้
มันหนาว
เอามาใส่แขน ใส่แขนใส่แขน
มันหนาว โอ้ย มันเป็นเรื่องกับแม่เลยต้องไป ที่ต้องเลย
ไม่หนาวเลยค่ะ ไม่หนาวค่ะ
ไม่หนาวเลยมั้ง
นอนได้แล้วค่ะ ไหนมีตุ๊กตากี่ตัวคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามาทำไมเยอะแยะค่ะ เก็บค่ะเก็บ
ครับวันนี้นอนห้องนี้
เอารองเท้าเข้าข้างใน ตาหาทางตาจะถ่ายไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวบอกรองเท้าใส่
ถ่ายรูปอ่ะ คันให้อาบน้ำ เขามีรองเท้าให้ใส่ด้วย
นี่ไงเราจองให้ เราจะนอนนู่นเราจะนอนนู่น ห้องนี้ก็นอนได้โซฟา นะ ที่อาบน้ำก็นอนได้นะ
อ๋อ อันนี้มันเป็นหลังคา สว่าง
ลืมเอาปะ
ระดา
ฮะ
เนี่ยที่นั่งเนี่ย
ว้าว
ต้มจืดๆเมียแล้ว ต้ม
อะไรลูก อ๋อท่าเนยเหรอ
มีไปไหว้ไหม ไปตามสื่อตามเลย พ่อบีก็คือไหว้บ้างใช่